ทุกข์ไม่ใช่ศัตรูที่เราต้องหลบหนี แต่เป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ ที่สอนให้เรามองเห็นความจริงของชีวิต หลายครั้งที่เรามองทุกข์เป็นภัย จนลืมว่าแท้จริงแล้ว ทุกข์คือประตูที่พาเราไปสู่ปัญญาและความสงบ วันนี้ แสงธรรมส่องใจจะพาทุกท่านเดินทางเข้าสู่หัวใจแห่งธรรม เพื่อเรียนรู้ว่าทุกข์ที่เกิดขึ้น ไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้ายเรา แต่เพื่อสอนให้เรารู้จักตัวเองอย่างแท้จริง ช่องแสงธรรมส่องใจ เป็นพื้นที่แห่งแสงสว่าง ที่นำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มาถ่ายทอดให้เข้าใจง่าย ลึกซึ้ง และเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิต ที่นี่ไม่ใช่เพียงการฟังธรรมะ แต่เป็นการพาใจกลับมาสู่ความสงบ สู่การมองเห็นคุณค่าของทุกช่วงเวลาในชีวิต เราเชื่อว่าเมื่อใจมีธรรม ใจก็มีพลังที่จะเปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นปัญญา และเปลี่ยนความเหนื่อยล้าให้กลายเป็นความเบาสบาย ทุกข์เกิดขึ้นกับทุกชีวิต ไม่มีใครหลีกหนีได้ ไม่ว่าจะร่ำรวย ยากจน มีชื่อเสียง หรืออยู่ในความเงียบงัน ทุกชีวิตล้วนสัมผัสรสชาติของทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้น แต่สิ่งที่ทำให้ชีวิตแต่ละคนแตกต่างกัน ไม่ใช่เพราะทุกข์ที่เจอไม่เหมือนกัน หากแต่เป็นเพราะวิธีที่เราเรียนรู้จากทุกข์ต่างหาก พระพุทธองค์ตรัสว่าชีวิตนี้คือการเรียนรู้ และทุกข์คือบทเรียน หากเรามองทุกข์เป็นเพื่อนร่วมทาง มันจะกลายเป็นครูที่สอนให้เราเข้าใจความไม่เที่ยง สอนให้เราวางสิ่งที่แบกเกินไป และสอนให้เรากลับมาค้นพบคุณค่าของความสงบภายในใจ บางครั้งทุกข์ก็เหมือนเปลวไฟ เผาสิ่งที่เกินจำเป็นออกไปจากชีวิตเรา เพื่อให้สิ่งที่แท้จริงปรากฏ ทุกข์สอนให้เราเห็นว่าความสุขที่แท้ไม่ได้อยู่ที่การหนีปัญหา แต่อยู่ที่การเรียนรู้วางใจอย่างถูกต้อง เมื่อเราไม่กลัวทุกข์ใจก็จะอ่อนโยน แข็งแรง และมีพลังที่จะมองโลกด้วยเมตตา ทุกข์จึงไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่เป็นหนทางที่ช่วยให้เราก้าวไปสู่ความหลุดพ้นอย่างแท้จริง ในแต่ละวัน เราต่างเผชิญกับเรื่องราวมากมาย ทั้งความผิดหวัง ความกดดันจากงาน ความไม่เข้าใจในความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกว่างเปล่าในใจ หลายครั้งเราเผลอถามตัวเองว่า ทำไมชีวิตเราถึงต้องเจอความทุกข์หนักขนาดนี้ ทำไมคนอื่นดูเหมือนจะสุขกว่าเรา ทำไมโชคชะตาไม่ยุติธรรม แต่แท้จริงแล้ว คำตอบทั้งหมดไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่อยู่ที่การมองเห็นธรรมชาติของใจของเราเอง พระพุทธองค์เคยตรัสว่า ความทุกข์มีอยู่ ก็เพื่อให้เรามองเห็นหนทางดับทุกข์ ทุกข์คือสัญญาณเตือนว่า เรากำลังยึดอะไรบางอย่างแน่นเกินไป บางทีเราอยากให้ทุกสิ่งเป็นไปตามใจหวัง แต่โลกนี้ไม่เคยหมุนไปตามความปรารถนาของใคร เมื่อสิ่งที่เราคาดหวังไม่เกิดขึ้น ใจจึงสร้างความทุกข์ขึ้นมาเอง ถ้าเราหยุดสักนิด มองดูทุกข์ด้วยความเข้าใจ เราจะเห็นว่า ทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี แต่เป็นประตูที่เปิดสู่การเรียนรู้ ทุกข์บอกเราว่า ไม่มีสิ่งใดคงทนถาวร ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ทุกข์บอกเราว่า การยึดมั่นถือมั่นไม่ได้นำพาความสุขมาให้ มีแต่ทำให้ใจหนักขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราเปลี่ยนท่าทีจากการหนีทุกข์มาเป็นการเรียนรู้จากทุกข์ ใจเราจะเริ่มเบาขึ้น เราจะเห็นว่าแม้เหตุการณ์ไม่เปลี่ยน แต่ใจเรากลับเปลี่ยนไป จากที่เคยหวั่นไหว ใจก็เริ่มมั่นคง จากที่เคยเศร้า ใจก็เริ่มสงบ และเมื่อใจสงบ ความสุขที่แท้จริงก็จะค่อยๆปรากฏขึ้นมา โดยไม่ต้องวิ่งไล่ตามจากสิ่งภายนอก ทุกข์จึงเปรียบเสมือนครู ครูที่อาจเข้มงวด แต่ก็เป็นครูที่จริงใจที่สุด ทุกข์ทำให้เราลดความหลง ทำให้เราหยุดประมาท และทำให้เรามีโอกาสฝึกใจให้แข็งแกร่งและอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้น หากวันนี้คุณกำลังเผชิญความทุกข์ อย่าเพิ่งมองมันเป็นศัตรู ลองเปิดใจรับทุกข์เป็นครู ฟังเสียงที่ทุกข์กำลังบอกคุณ แล้วคุณจะค้นพบว่าชีวิตนี้ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อจะมีความสุข แต่ชีวิตที่เข้าใจทุกข์ต่างหากที่จะพาเราไปถึงความสงบอย่างแท้จริง ลองนึกถึงเวลาที่เราทุ่มเททำงานหนัก เราคาดหวังว่าจะได้เลื่อนตำแหน่ง คาดหวังว่าผลลัพธ์จะออกมาสมบูรณ์แบบ แต่สุดท้ายสิ่งที่เราได้รับกลับไม่เป็นดั่งใจ ความผิดหวังจึงก่อตัวขึ้นในใจ ใจเราบอกว่า เราทำดีที่สุดแล้วทำไมยังไม่สมหวัง ทำไมไม่ยุติธรรม แต่แท้จริงแล้ว สิ่งที่สร้างความเจ็บปวดไม่ใช่เหตุการณ์นั้น หากคือความยึดมั่นในความคาดหวังของเราเอง หรือในความรัก หลายครั้งเรายึดติดว่าคนที่เรารักต้องอยู่กับเรา ต้องรักเราตลอดไป แต่เมื่อวันหนึ่งเขาจากไป ใจเราก็เหมือนแตกสลาย เรามองเขาเป็นต้นเหตุของทุกข์ ทั้งที่ความจริงแล้ว ทุกข์เกิดขึ้นจากการยึดมั่นถือมั่นว่า สิ่งที่ไม่เที่ยงต้องเที่ยง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ต้องคงที่ นี่แหละคือความจริงของชีวิตที่พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็น ทุกข์ในครอบครัวก็เช่นกัน บางครั้งเราคาดหวังให้พ่อแม่เข้าใจเรา คาดหวังให้ลูกเป็นอย่างที่ใจเราต้องการ แต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นจริง ใจเราก็เกิดความขัดแย้ง ทั้งที่แท้จริงแล้ว แต่ละคนต่างมีวิธีของตนเอง เราไม่สามารถควบคุมใจใครได้เลย เราควบคุมได้เพียงใจเราเท่านั้น เมื่อเราเริ่มเห็นความจริงเหล่านี้ ใจก็จะค่อยๆคคลาย จากที่เคยคิดว่าทุกข์คือสิ่งเลวร้าย เราจะเริ่มเข้าใจว่า ทุกข์คือกระจกสะท้อนใจ เป็นครูที่คอยบอกเราว่า ตอนนี้เรายังยึด ตอนนี้เรายังหลง ตอนนี้เรายังไม่วาง และเมื่อเราฝึกใจให้อยู่กับปัจจุบัน หายใจเข้าอย่างรู้ตัว หายใจออกอย่างผ่อนคลาย ใจเราก็จะค่อยๆเบาสบาย ความทุกข์ที่เคยดูหนักก็จะกลายเป็นเบา เหมือนภูเขาที่เคยทับถมอยู่บนนอก ค่อยๆสลายกลายเป็นเพียงเมฆบางๆที่ลอยผ่านไป สุดท้ายแล้ว เราจะรู้ว่าชีวิตนี้ไม่จำเป็นต้องไม่มีทุกข์เพื่อจะมีความสุข แต่ความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นได้ เมื่อเรามีปัญญาเห็นความจริงของทุกข์ และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจ ไม่หนี ไม่แบก แต่เปิดใจเรียนรู้และวางลง นี่แหละคือของขวัญที่พระพุทธองค์มอบให้กับทุกชีวิต คือการมองทุกข์เป็นครู และใช้ทุกข์เป็นทางนำพาไปสู่ความสงบ และอิสระภายในใจ เมื่อเราเห็นแล้วว่าทุกข์คือครู ขั้นต่อไปคือการเรียนรู้จากครูที่ชื่อว่า ทุกข์ให้เป็น ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงสอนว่า หนทางที่จะทำให้ทุกข์เบาบางลงก็คือการปฏิบัติธรรมอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวัน ไม่จำเป็นต้องรอเข้าวัด ไม่จำเป็นต้องรอเวลาใดเวลาหนึ่ง แต่สามารถทำได้เดี๋ยวนี้ เริ่มแรก เราอาจฝึกด้วยการหายใจอย่างมีสติ เพียงแค่หายใจเข้าแล้วรู้ว่าเข้าลึก หายใจออกแล้วรู้ว่าออกยาว ไม่ต้องบังคับลมหายใจ เพียงเฝ้ารู้ด้วยใจสงบ เมื่อใจเผลอคิดไปเรื่องอดีต หรืออนาคต ก็เพียงแค่รู้ตัวแล้ว ดึงกลับมาที่ลมหายใจ การฝึกเช่นนี้จะค่อยๆทำให้ใจเราไม่จมอยู่กับความคิดฟุ้งซ่าน และไม่ถูกทุกข์ครอบงำจนหมดแรง ขั้นต่อมา เราอาจเพิ่มการพิจารณาธรรม เช่นเวลาที่เราเจอความผิดหวัง ลองถามตัวเองว่า สิ่งนี้ไม่เที่ยงใช่หรือไม่ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ใช่หรือไม่ แล้วเราจะยังยึดมันไว้ทำไม คำถามเล็กๆแบบนี้ จะทำให้ใจเราค่อยๆคลายออกจากการยึดถือ และเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงมากขึ้น นอกจากนี้อีกหนึ่งวิธีง่ายๆคือ การเจริญเมตตาภาวนา เพียงแค่ภาวนาในใจว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้คนที่เรารักมีความสุข ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุข การส่งกระแสเมตตาเช่นนี้ จะค่อยๆล้างความโกรธ ความเกลียด และความรู้สึกหนักอึ้งในใจออกไป เมื่อเราฝึกแบบนี้เป็นประจำ ใจเราจะค่อยๆแข็งแรงขึ้น และจะเริ่มมองเห็นว่า ทุกครั้งที่ทุกข์เดินเข้ามา มันไม่ได้มาทำลายเรา แต่มันมาทดสอบใจเรา มันมาสอนให้เรารู้จักปล่อยวาง ชีวิตก็เปรียบเหมือนการเดินทางไกล ระหว่างทางย่อมมีทั้งแดดร้อน ฝนตก หรือถนนที่ขรุขระ หากเราโกรธเกลียดสภาพอากาศหรือทางที่ยากลำบาก เราจะเหนื่อยสองชั้น แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะยอมรับ ใจเราจะเดินต่อได้อย่างสงบ และทุกก้าวที่ก้าวไปก็จะเป็นการเรียนรู้ สุดท้ายแล้ว ทุกข์จึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี แต่เป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้ว ใจก็จะไม่หวั่นไหวเหมือนเรือที่ถูกคลื่นซัด แต่จะกลายเป็นภูเขาที่มั่นคง นี่คือหัวใจของการปฏิบัติธรรม ที่พระพุทธองค์ทรงมอบให้เราเป็นมรดกทางจิตวิญญาณ และเป็นหนทางสู่ความสงบเย็นที่แท้จริง เราทุกคนต่างอยากได้ชีวิตที่ไม่ทุกข์ แต่แท้จริงแล้ว ไม่มีใครหลีกหนีทุกข์ได้ สิ่งที่ทำได้คือเปลี่ยนวิธีมองทุกข์ เมื่อเราหันกลับมาเห็นทุกข์เป็นครู ใจก็จะเปลี่ยนจากความเกลียดชังเป็นความเข้าใจ จากความกลัวเป็นความเข้มแข็ง ลองมองกลับไปในชีวิต ทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมา ล้วนสอนให้เราเติบโต ทุกการสูญเสีย สอนให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่มี ทุกความผิดพลาด สอนให้เราเรียนรู้ที่จะเดินอย่างระมัดระวังยิ่งขึ้น และทุกความผิดหวัง สอนให้เราเห็นว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ภายนอก แต่อยู่ที่การรู้จักวางใจ ดังนั้น ทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องสาปแช่ง แต่เป็นธรรมชาติของชีวิตที่มาชี้ให้เราเห็น หนทางแห่งการตื่นรู้ เพราะถ้าไม่มีทุกข์ เราก็อาจไม่เห็นคุณค่าของธรรมะ ไม่เห็นคุณค่าของความสงบในใจ และไม่เห็นคุณค่าของปัจจุบันขณะ เมื่อเราฝึกมองทุกข์เช่นนี้ ใจจะค่อยๆอ่อนโยนลง และแข็งแรงขึ้นในเวลาเดียวกัน อ่อนโยนพอที่จะยอมรับสิ่งที่เป็น และแข็งแรงพอที่จะก้าวต่อไปโดยไม่ท้อแท้ พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ใดเห็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมเห็นธรรม เพราะทุกข์คือประตูสู่การเข้าใจความจริงของชีวิต และเมื่อเราเข้าใจแล้ว ใจก็จะไม่ดิ้นรนไปตามโลกภายนอกอีกต่อไป แต่จะหันกลับมาพบความสุขอันแท้จริงที่อยู่ภายใน ดังนั้น หากวันนี้คุณกำลังเผชิญความทุกข์ จงอย่ามองมันว่าเป็นศัตรู แต่จงต้อนรับมันเหมือนครูที่เข้ามาให้บทเรียน และจำไว้ว่าทุกข์นั้นมาแล้วก็ไป ไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราได้ตลอดไป แต่สิ่งที่อยู่ได้ตลอด คือปัญญาที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ในทุกข์นั้นเอง ทุกข์ไม่ใช่กำแพงที่ปิดกั้นชีวิตเรา แต่คือประตูที่เปิดสู่ความเข้าใจ ทุกข์ไม่ใช่ภาระที่ต้องแบก แต่คือบทเรียนที่สอนให้เราวาง หลายครั้งเราเกลียดทุกข์ หนีทุกข์ แต่ยิ่งหนี ทุกข์ก็ยิ่งไล่ ยิ่งหลบ ทุกข์ก็ยิ่งตาม แต่เมื่อเราหันกลับมาเผชิญ เราจะเห็นว่าแท้จริงแล้ว ทุกข์ไม่ได้มาทำลายชีวิตเรา แต่เพื่อจะเปิดตาเปิดใจให้เราเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ ทุกความเสียใจสอนให้เราเห็นคุณค่าของความรัก ทุกการพลัดพรากสอนให้เราไม่ประมาทกับเวลา ทุกการเจ็บป่วยสอนให้เราเข้าใจความไม่เที่ยง และทุกความผิดพลาดสอนให้เราเรียนรู้ที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างเข้มแข็ง พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ไม่มีทุกข์ใดที่อยู่กับเราตลอดไป ทุกข์ก็เพียงผ่านเข้ามาเพื่อบอกเราบางสิ่ง แล้วจากไป เหลือไว้แต่ปัญญาที่เกิดจากใจที่ยอมรับและเข้าใจ ถ้าเรารู้จักหันมาเรียนกับครูที่ชื่อว่าทุกข์ เราจะไม่ถูกทุกข์ลากไปในทางที่ทำให้ใจเรามืดมนอีก แต่เราจะใช้ทุกข์เป็นเหมือนโคมไฟ ส่องทางให้เราเดินไปสู่ความสว่าง เดินไปสู่ความสงบที่แท้จริง ดังนั้น อย่าเกลียดทุกข์ อย่าหนีทุกข์ แต่จงใช้ทุกข์ให้เป็นครู ใช้ความเจ็บปวด ให้เป็นปัญญา ใช้ความผิดหวังให้เป็นแรงพลัง และใช้ความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตนี้ เป็นธรรมะที่ทำให้เราเข้าถึงความสุขอันไม่หวั่นไหว เพราะถ้าไม่มีทุกข์ เราคงไม่เคยถามหาความสุขที่แท้จริง ถ้าไม่มีการล้ม เราคงไม่เคยรู้จักการลุกอย่างมั่นคง ถ้าไม่มีการผิดหวัง เราคงไม่เคยหาความหวังที่ไม่หวั่นไหว ทุกข์จึงเป็นเหมือนเงาที่ติดตามชีวิตเราไปทุกที่ เงานี้อาจทำให้เราหวาดกลัว แต่ถ้าเราเรียนรู้จะอยู่กับมัน เราจะเห็นว่าเงาก็เกิดจากแสง เมื่อมีเงาย่อมแปลว่ามีแสงอยู่ใกล้ๆเสมอ ทุกข์ที่เข้ามาในชีวิตก็เช่นกัน หากเรามีสติที่จะมอง ทุกข์ก็เป็นเพียงด้านหนึ่งของความจริง และอีกด้านหนึ่งก็คือความสุขสงบ ความเข้าใจ ความหลุดพ้น พระพุทธเจ้าจึงไม่เคยบอกให้เราหนีทุกข์ แต่สอนให้เรามองทุกข์ตรงๆ เข้าใจมัน และเปลี่ยนมันเป็นปัญญา เพราะเมื่อเรารู้จักทุกข์อย่างแท้จริงแล้ว เราก็จะไม่ตกเป็นทาสของมันอีกต่อไป ลองมองกลับไปในชีวิตเรา ทุกความเจ็บปวดที่เคยผ่านมา ถึงเวลานี้มันไม่ได้ทำลายเรา แต่มันได้หล่อหลอมเรา ทำให้เราเป็นคนที่แข็งแรงขึ้น อดทนขึ้น และอ่อนโยนขึ้น ดังนั้น แทนที่จะถามว่าทำไมต้องมีทุกข์ จงถามใหม่ว่า เราจะเรียนรู้อะไรจากทุกครั้งนี้ คำตอบที่เกิดจากใจสงบ จะพาเราไปสู่ความสุขที่ไม่ผันแปร ความสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งใดภายนอก แต่เกิดขึ้นจากใจที่ยอมรับความจริง ทุกข์เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนไม่อยากเจอ แต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถหลีกหนีได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ชีวิตนี้คือทุกข์ ไม่ใช่เพื่อให้เราสิ้นหวัง แต่เพื่อให้เราตื่นรู้ว่าทุกข์เป็นความจริงพื้นฐานของการมีชีวิตอยู่ การเกิดแก่เจ็บตาย การพลัดพรากจากสิ่งที่รัก การประสบสิ่งที่ไม่ปรารถนา ทั้งหมดนี้คือสัจธรรมที่ไม่มีใครหนีพ้น แต่ความงดงามของทุกข์คือมันทำหน้าที่เหมือน ครูผู้เข้มงวด ครูที่บางครั้งให้บทเรียนหนักหน่วง แต่เบื้องหลังคือความเมตตาที่อยากให้เราตื่นขึ้นมาเข้าใจชีวิต ทุกครั้งที่เราพบทุกข์ เราได้เรียนรู้ที่จะอดทน ได้เรียนรู้ที่จะไม่ยึดติด และได้เรียนรู้ว่าความสุขแท้จริงนั้น ไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปคว้ามาจากภายนอก แต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากใจที่รู้จักวาง ใจที่ไม่ดิ้นรนหนี ไม่เคี่ยนตีตนเองด้วยความโกรธและความเศร้า เพราะเมื่อเรามีสติรับรู้ทุกข์ เราจะเห็นว่าทุกข์นั้นไม่ถาวร มันมาแล้วก็ไป เหมือนเมฆที่เคลื่อนผ่านท้องฟ้า เหมือนคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งแล้วก็สลาย สิ่งที่เหลืออยู่เบื้องหลังคือความนิ่งสงบและกว้างใหญ่ของจิตใจ ดังนั้น ผู้ที่เข้าใจทุกข์ย่อมไม่กลัวชีวิต เขาจะไม่ถามว่า ทำไมต้องเป็นฉัน แต่จะถามว่า ทุกครั้งนี้สอนอะไรฉัน และเมื่อเราสามารถเปลี่ยนคำถามได้ ทุกข์ก็จะกลายเป็นครูที่พาเราเดินไปบนเส้นทางแห่งปัญญาและความหลุดพ้น สุดท้ายนี้ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการไม่มีทุกข์ แต่เกิดจากการที่เรารู้จักใช้ทุกข์เป็นครู ทุกความล้มเหลว ทุกการสูญเสีย ทุกความผิดหวัง หากเรายอมรับและเรียนรู้จากมัน มันจะกลายเป็นบันไดพาเราไปสู่ความสุขสงบที่ยั่งยืน ความสุขที่ไม่หวั่นไหวต่อโลก ความสุขที่อยู่ในใจเราเอง และนี่แหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงมอบให้เป็นของขวัญแก่ชาวโลก ความเข้าใจในสัจธรรมของทุกข์ เพื่อให้เราทุกคนไม่ต้องแบกชีวิตอย่างหนักอีกต่อไป แต่เดินไปอย่างเบา อย่างเข้าใจ และอย่างเป็นอิสระแท้จริงส่องแสงแวววาว